สบ,บายดีสบ,บายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนทีนทเข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะกองยินดีตอนทัาทุกท่านเข้าสู่ซ่องนอกน้อยบ้านนาซ่นเกาซินเคยเนะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สัตว์ติกจะแต่งกินฮ้ทุกคนได้เบิรงเนาะแต่ก็ลูกชายเพิ่งมาจ้องปาลุกมาได้ทุกคนลุกติด ถ้าเบิ่งสีมือของสาติก๊กถ้าเบิ่งสาติ๊กจะแต่งกินให้าไม่เธ้ามีเออให้าไม่เธ้ามีกะไม่เธ้ามีอัน,กน,อนแกงซีนบบยัคือมันขาวต้มนางก็แม่ โอเคตอนนี้มีเท่าไงก็เอาน้ำมาแล้วเพราะว่อสนุกฮะต้มน้ำฮะน้ำฟูดก้อนจะเอาซีนลุกน้ำเอามาแล้วน้ำใส่แล้วมาบังช้าบังช้าโอ้บังเอาน้ำใส่ล้างแกงบุ้มมีน้ำจิได้ตักน้ำใส่กับมันนมฮะทหนึ่งบวฮะชิ้นข้าว เอาตุ้มนำให้นำหงอนนำฟูดขึ้นเหักศีนลงเอาหัวมีหัวผักบัวห uh uh> uh uh> uh uh ัาก uh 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 ับซอยหัวผ uh ักบัวใส่ตัดข่าวหัวขิงไข่อันเอ้ยนกปุ๊กเราบล็อกทั้งหดทั้งทั้งนาดหักมาใส่เลยหัวเด้อจีบ้องนั้นนี่แล้วก็จีได้ไปเอาบุญมีหลับได้ดังไฟใส่ ເຮົາລາງເດືອນຍັງບໍ່ຫັນໄດ້ຈັບງູຮຈັບຝືນຍັີຈັບນ อันนี้ใส่เอามักเพชรเอาเกลือปนนไปนวใส่เด้อห้่นํำฟดแล้วก็เอาซีนล,ลงเด้อลุกไปเอาบุญมีรับก่อนบุญมียักลับก่อนบุญมีก่อนสติกิกเบิ้งนำเรลาเด้อเน้นนำเรลาเด้อเอาโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวสนุกจะหันได้เบิ้งสติิกกับแมเท้ามีเิ่นแตงกีดก่อนเด้อสนุกจะได้ไปเอาลูกรับอุ้ยสบายดีลูกสบายดี อ,อุ้ยเป็นแลวอ้ว <c oughs> เก่งเวลาอันเวลามีคนมาเ <c oughs> นาะคืออันคือไอ้ซักจึกมาสิไอ้สักจึกว่าสบายดีสิน้องก็หาอันหาลูกนุบสิเด้อหาลูกนุบสบายดีสิบอกเขาลุกว่ะอ้าวสบายดีอันพ่อสกักแด้หรือว่าไอ้กี่แก้วมากลูกสบายดีอันพ่อกี่แก้วแด้สิเด้อโนโน่ลุกโนโน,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 น่ไปไปเป็นอันหาเมติกไปลูกไปหาเมติกเด้อ เคบ่มอมเปลี่ยน10ติ๊กคือเก้าหนาะ10อ่าเซฟแมเท่ามีนี่ซาพดเนาะบ่ได้กินจังเทื่อกินจังเทื่ออันนั้นก็ลืมอันนั้นก็ลืมน้กเออเอาัง่านก็บ่ได้ย้อนซ้ํามาเซฟแม่ลูกอ้อนคือเกา คุนมีกระหลับแล้วโอ้ฟืนเบิดหน่ขึ้นเอาอย่างข้ีนกินข้นมเน่ลูกอันนี้เ็าขนมนอันรน,น,น,นอน่ะจอบจอบ้บบ่เมนนกจอบเอออเอาเอาันจอบนมาไกลหยิบมานกได้แก ให้สองอันค่าจับมาอาันลูกไปลิน้นนำไอสกายไปไปลิน้นนำไอสกายไปไปให้ไอสกายไปลิน้นนำไอสกายเนาะไปรูปมาติดติดอู้ออลงเลยติดเกิดเป็นนอนใส่แล้วมันบอกใส่แล้วเออ ແូលូនគងចពីពុខវីសក scans ជាងដីកនជកម្់ល។ចាងពីតមា�셔서ន្ញស្តាមាន្ញ្គើឈាតាខ្ឈ�្ទីកម្រាយដៃទ �равля�acha ជាងពុខ្ញស្ញ เทปบอติบบุลลอดก็กินนั่นเนี่ยในนมอันนี้นะบวกกินอเจอกก็บวกินเลยอ่ะเจอกับบวกินเจอะมก็บวกินเลยหัวดูดนมันกินขันบุลลอดบวกินติบก็กินมาเชฟที่นี่ บ่บ่บ่เซฟกระแตแต่ว่ามันมันมันมีอันวิตามินเด้มันมีวิตามินเฮากินน้ำนมเขาก็มีไล่ลูกกินลูกก็แข็งแห้งลูกก็คำฮู้ลูกกินอันมันเฮากินลงไปมันก็มายู่น้ำนมหานี้เออมันออกมาเป็นน้ำนมหานี้ลูกกินลูกก็แข็งแห้งดีลูกก็สลัดมันมันแข็งแห้งมันก็บอกไข้จากเครือ จะเป็นนัวซาเบิดแล้วมักเพชรกระซาแล้วพักเพชรบริเชยมีเด็กเบิ้งมักเพชรก,กันมิเฮามีมิเฮามีมิเฮาม,ม,ฮมีมาเอาลั่นไว้โอ้เอาลั่นกรบบาดย้อนขี้กับ,บนนก้าบ้า ไปดูทุตลาทรัพย์กูเป็นยังนงสหน้อยลิ้นหัวละสับเป็นเอาล้านฮะติ๊กติ๊กขวากินกินเขาก็กินนำกันตรวเาคุณนึงเฮ็ดเียาคุณนึงก็ซอยกันคุณนึงก็เอาอันล้านฮะอ เอาหนักเพชรใช่ไปเบิ่งหม้อเอาไปเบื้องม้อเบื้องมอหมักเพชรเซ่อไปน่าก็มีหนักเพชรอยู่หันหนักเพชรอยู่เฮือนเฉลีก็มีเดียวออกไปให้นะเออหนักเพชร เอามะเพ็ดมาหางผักกันป่นนึงว่าป่นน่ะถ้ากันอันแกงเฮ็ดแยงแล้วเนาะเอาอันเอามะเพ็ดป่นทั้งซาแกงแม่อันซาแกงน่ะเฮาเฮาบ่หามะเพ็ดป่นใส่เฮาเฮาบ่หาป่นไว้ใส่วันนั้นก็ได้เฮาไปเอาอันเฮาเอามเพ็ดนยมาตําใส่ตํา้อพอแล้วมันเฮ็ดจังมันลูกโอ้กินบ่ได้นะ ไอ้ออนอกกินกันอย่างอันกินนั่นพอแล้วพอแล้วเอ,อ้ยนอกก็ยังกินจางอ่ะกินจางแล้วลูกเขากินนมเขาแล้วมันเจย้จยเจ้ยน้ำนมเขามันมัน,ม,นมันจีเพ็ดมันจีเพ็ดนี่เอ้าติ๊กบุได้เคยไปหมอใช่ไหมหรือว่าไม่เฮาไม่เอาใช่

อันนี้บัดเฮาอีป้งก่อนบัดเฮาอันบัดเฮาอีป้งแล้วเฮาก็เอาอันนี้ใส่แล้วก็เอาป้งได้เลยเอาเลยใส่แล้วใส่แล้วเปนัวยังบ่บ่ยังอันบ่เยนกเด้อเอ้ยนกมาฮะได้เอื้อยอันนี้ก็ยังนยังอยู่เนาะคั่นเกืเปนัวหมดหรือว่าเมี้ยงหมดแล้วบ่เคยนกแล้วเด้อเบิ่งหมดกหมดที่แท้กเฮือเอ้ยนกกไล่เวียเด้อหันได้เบิ่งนํา คันเอ้ยนกเห็นก่อนเอ้ยนกก็เอามาให้คันเอ้ยนกคาเวียกนั้นหลายเอ้ยนกก็บ่ได้บ่หันแล้วก็บอกเอ้ยนกอันาคาแล้วก็บอกเอ้ยนกเอ้ยนกีเอามามเพ็ดด้เอาอันเอามเพ็ดน้อยมาไว้อีกเนาะแล้วตัวนี้เฮาอันเฮาฮดาต้มข้าวปูนต้มเมี่ยงแล้วก็ใส่ตัวนี้นะหรือว่าเฮาอัน จะกินแจ่วเอาก็ตักเอาตัวนี้ใส่ถ้วยแล้วก็เอาอันน้ำปลาใส่อันน้ำปลาเอาไปนวดใส่คนๆๆกะเชฟคือกันหอมคือการเชฟอมคือกันนี่น้ำปลาน่ะน้ำปลานี่ชิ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 ชใส่น้ำปลาโหราสักเนี่ยนี่บกเท้าสัมอันนี้ก็กินเนี่ยนี่มันกินอยู่เนี่ยนี่หมดแล้วโอ้ยนี่อย่างนี้นี่นี่นี่สนมน้ำตาลนี่นี่ เอ้ป่ะเอ้บุญรอดกะเหลิมท่านหน้นแล้วได๋อยากไปลิ้นน้ำมูน้ำคูแล้วได๋บุญรอดกะได้ไปือชิ้นนชื่อวางไว้แม่แม่อีมอนหันลกผู้าไปบอกนําอีลี่กันเมื่อ เอาไปบ่บ่แลบ่เมือแลบ่เมือดมผู้บ่าวกินเบียนี้มดกันเอ้าก็เบิ่งเอายุ่นนั่งหน่อยนึงอีนู้นก็มาอีคูนบ่เห็นเออเอ้าอันเอ้ยนกนี่มาแล้วบ่านูนไปติอีนูนําลงไปเออกกินมดลแม่พอหันพออีูดแมู่หันน่ะก็มาเอลูกเอเมือ เมื่อนึงทำเอื้ออีลี่เอื้ออีลี่เมื่อแม่อีกูดพออีกูดบอกเมื่อบอกกินเบียร์นี่มืดก่อนล่มผู้เบาอีกแล้วผู้เบาท่ามาเลนมากอดผู้เบาเลนมาเขากลำลังแซวลีน่ะแซวลีกอดผู้เบาหันเล่นมาคนนึงเขามาลำลังเทากันย่างมานึ่กันนั่น เจ้าลีวาเขาขี่รถมาดำลังว่มีบ่วมแม่นย่งมานำกันอ,อีนูนเอาอีลีผู้บ้าวผู้บ้าวชองบ้าวนะอ่าผู้บ้าวนึ่งก็ไปนำมาหาอีลีฮะคุณนึ่งว่าโอนช่องคายแดคุณนึ่งดำไปมืด <c oughs> เอาดูพื้นพอดีเมื่อวานนี้มีงานมาแล้ว เอาตาบนลิปตาเอาแจนลูกแดกลิปไปวัซี่อยู่ป่าหุ่นสามโมงไปทับมชีนี่ตืมโอ้เขารักเซาลี่เขาป้าน่าเซวลี่ว่าอันมานอนอยู่นี้เราอันเขากลุ่มว่าอันเขาอันที่ว่าเเขาลุ่มกูบุ๊มบมนะนอนแล้ว เขาคึบคึบแล้วว่าเขาบอกบังเฮ็ดบัเฮ็ดเราไปเอามาเราเฮ็ดอะไรนะเฮ็ดมาตีบ้านตีบ้านปุ่นบ้านจอหน่อเฮ็ดจอบุญยู่แดหน่อยนึงเราเป็นวันนี้ว่ะลี่วะเต้เห่ายู่เขาออกไปเต้เขาก็เป็นคือเก่านะทุกคนบอกว่าไม่ว่าจีว่าจะได้ว่า เป็นความต้องการของสาวรีนะเขามาเขาถาามาเป็นพวกเมียอยู่บ้านหุ่นเมียน้อยอยู่บ้านหุ่นเขามาชี้เมียล่วงโอ้อันนี้เออเมียน้อยเมียล่วงก็อยู่เฮือนอยู่บ้านสติกว่าอันนี้เมียล่วงอันอยู่บา้นนนบานนั่นแมียเมียน้อยเ <c oughs> ขามาลิ้นตัวเองอตัวเองก็เป็นเมียน้อย นับหลานน่ะซอติ๊กเดี๋ยวบ่เอาเป็นหยังบ่ได้เป็นหยังบ่มักบ่มักเราหาแต่บานูนคั่นคั่นบานูนบ่กินเหล้าบ่อันไปเฮดูนีเอาบ่มันหาเงินได้มแล้วมันมันยักมาอยู่นําที่เอาบ่เอา บวมเหือดเอื้อยบวมเหือดเออโนโนลูกโนโนเปื้อนลูกมันเปื้อนเปื้อนลูกมาเฮ็ดลูกเน้อเน้อเน้อเพาเพราอาแกะมือออกแกะมือออกบ่บ่ลูกลิ้นแก้วมันเปื้อน พูชานี่ผูชานอนคนเดียวนอเห็นผูชานอนคนเดียวผูชานอนคนเดียวนอนน้ำนอน้องสาวแดงเขาก็นอนเขาก็เจ๊ซารลีน่ะเบิ่งแล้ว่าซารลีนอนคนเดียวแล้วนอนอันคขนอนสาลีนอนนอนนอนลูกเบาลับแล้วนอนบมมีพื้นไฟมอดน้องไปเอาพื้นหันช่องไปเอาคอยเห็นนองไปแล้วเขาเบิ้งเขาทอดเราไปเอาพื้น มาดัดดังเข้าเขากำลังแจกกันอยู่เราสติ๊กไปไปเห็นเอาไปเอาพื้นไปมหมดแล้วลูกสาหหวลูกเด็ดลูกบุลูกจู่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 จ่จู่จู่จู่่บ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 ่่บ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 ่่บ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 ่่บ่บ่บ่่บ่บ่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 บ่่บ่่บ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 ่่บ่่บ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 ่่บ่บ่บ ai Sakai cầy còn nhàng nang vô mà mẹ bố bố súc còn để tì anh anh phốt đôn leo chú ai đơ hết luôn à à anh đi ngon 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 đi

xin nhá, xin ngoài, xin khoai, xin nhá. Xin khoai. Xin khoai. bé <laughs>

เอ๊ยอย่งวะเป็นสช่ได้เซบอ่ะเซบอ่ะเซบเราปุ่มได้เลยข้างหอมห้องโบหอมแล้วนะปุ่มเลยปุ่มแล้วก็ตักกินเต็มเอ้ยเมียเอนอตากันให้เย็นก่อนเตะเงินนนามากบนบนไม่ยังยืดอเป็นก่อนเออโอเคตอนนี้เซฟติ๊กของเฮาก็ แตงกินสุกเป็นทีเรียบร้อยแล้วอย่างเตอโอ uh, ้ยอย่างวะลุกอย่างว้าอ,อย่างเตจะได้แตงกินเนาะ<อ>จะได้หาพาเขากิน,นเป็นแกงซีนควยมีผักอิเลสใส่แห้งห้อม อ๋โอเคเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกับแงางเท่านี้ก็เนานะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสพอตคลิปนี้พงหาขอเก้าคำว่าสบายดีบ๊ายบายลุบบ๊ายบายเลยบ๊ายบายอืม